ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นงานบอดี้สูทเด็กนะคะ ตัวนี้ของมาน้อยและมาไวไปไวมากนะคะ อันนี้ก็คือมาถ่ายให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่า หางานบอดี้สูทเด็กนี่ งานก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ อันนี้เป็นงานบอดี้สูทเด็กนะคะ แบรนด์ก็ จะมีปนมาต้องไป ลุ้นเอานะว่าจะได้แบรนด์เยอะแบรนด์น้อย นี่งานก็จะเป็นสีสันน่ารักของเด็กแบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นเด็กไซส์ ประมาณไหนอะพี่
NB ถึง
NB
12 เดือน
ถึง 12 เดือนนะคะ
จะมี Familia มิกิ รหัสนี้จะลุ้น มิกิเยอะ
นี่นะฮะนี่ลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ
รุ่นมิกกี้เยอะ ลูกค้าแบบ รู้จริงนะคะ
ลูกค้ารู้จริง
จะเป็นผสมแฟนซี
นี่ผสมแฟนซีนะคะ งานตัวนี้ สีม่วงนะ
นี่ก็จะเป็นพวก
อันนี้นี่
เอี้ยมอะไรนี่
นี่มาเอาอาทิตย์ละ2 ลูกเลยเหรอครับ
ตัวนี้จะ
<laughs>
ใช่ดิ
เป็นฮาวาย
อาทิตย์ละ2 ลูกเลยนะ
นี่ฮาวายหมีภูนะคะ
ขี่หมีภู
อันนี้
อาทิตย์ละ 200 โลเลยขาย
ลูกค้าบอก <laughs> ลูกค้าบอกแอดมิน <laughs> แอดมินไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ งานเด็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายหมีภู อันนี้เป็นแบบเป็นเชือก มันก็จะปนๆกันมาแต่หลักๆก็คือจะเป็นงานบอดี้สูทเด็กนะคะ
นี่ไงเขามีนางแบบโฆษณาอยู่เขาเลยขายดีนะ
นี่ สีน่ารักมากนะคะ แล้วก็งานนะคะ อัดมาแน่นๆแบบนี้เลย ได้จำนวนตัวเยอะนะคะ
700 ถึง 800 ตัว
700 ถึง 800 ตัวเลยนะคะ ของมีมาน้อยแล้วก็มาไว นี่ก็จะเป็นเอี้ยมยีนนะคะ ก็จะปนมาบ้าง นี่นะคะ งานก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ขอดูตัวอย่างเนาะ งานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีสันก็น่ารักน่ารักเนาะ ตามภาษาเด็ก สีสันสดใส โทนสะอาดนะ ขาวครีมชมพูฟ้าม่วง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปนมาหมด อาจจะมีปนแบบเสื้อกั๊กมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือจะไปลุ้นเอา ลุ้นแบรนด์มิกิตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายน้อย
รู้ว่าใครมารู้แล้วโทรเรียกหมอแล้ว
นี่นะคะ นี่
ไอ้แนนวิ่งไปก่อนแนนบอกโทรเรียกหมอด้วย
<laughs> นี่นะคะ ได้จำนวนตัวเยอะนะ
ไม่เขาไม่ห่วงไงเขาห่วงแบบว่ากลัวสงสัยทับลูกค้านะเมื่อกี้นี่
นี่ก็มีป้ายห้อยอยู่ นี่ อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สะอาดสะอาดอย่างนี้เลยนะคะ
ขยับแล้วมันเจ็บอย่างเงี้ยมันต้องอยู่นิ่งๆ
สีน้ำตาล
ไอ้อ้วนไม่อยู่แล้ว
นี่นะคะ ลายจุดแดง จุดฟ้าเนาะ
เชิญ
นี่นะคะ นี่ก็ป้ายแก๊ป ป้ายห้อยแก๊ปด้วยก็มีมานะ เนี่ย คือบางตัวก็เป็นมือหนึ่งงานโละสต็อกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่มือสองทั้งหมด นี่นะคะ งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ รีวิวคร่าวๆนะคะ ตามนี้นะ ตัวนี้คืองานบอดี้สูทเด็กนะคะ ของมีมาน้อย ต้อง คือเปิดจองปุ๊บอะ ต้องรีบจองกันเลยอะ เพราะว่า ของมีมาน้อย ของไม่ได้มีพร้อมส่งตลอดนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ